กางเต็นท์ได้ทุกที่เลย เพราะว่าสวนลำไยแม่ แม่เอาหญ้าออกแล้ว นี่ไงพ่อเบิ้มขับรถเข้ามาละ นี่ไงถ้าลุงพอมา ลุงพอก็มาจอดในสวนได้ กิฟตามมาได้นะกิฟ อยากให้กิฟมา มาวิ่งเล่น นี่ ได้หมดเลย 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 แล้วเราก็จะมองเห็นภูเขาด้วยนะ ตอนเช้าจะสวยมาก